ผมจะพามาดูนะครับว่า BM Series 5 530e โฉม G30 ทั้ง 2 คันนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง แต่ทั้ง 2 คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี
ราคาคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,359,000 บาทนะคะ รถบ้านมือเดียวเท่านั้นค่ะ ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 3,890,000 บาทนะคะ
ของผมนะครับเป็นปี 2019 เลขไมล์อยู่ 110,000 นะครับ ราคาเพียง 1,190,000 บาทเท่านั้นนะครับ ขอย้ำนะครับ 1,190,000 บาท
คันนี้นะคะจะเป็น BMW 530e ตัว M Sport ตัวท็อปสุดนะคะ ชุดแต่ง M Sport รอบคันนะคะ ล้อนะคะ M Sport ขอบ 19 ลาย Double Spoke นะคะ
Highline นะครับ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะ สิ่งที่ต่างกันนะครับ ล้อแม็กคนละลายนะครับ ด้านข้างมีครีบมาให้แล้วครับตัวนี้ช่วยระบายความร้อนนะครับ แต่คันนี้จะไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับผม
คันนี้มาพร้อมประตูดูดทั้ง 4 บานเลยนะคะ ภายในมาดูกันเลย เครื่องเสียงนะคะจะเป็น Harman Kardon นะคะเบาะปรับ Memory Seat 2ตำแหน่ง พวงมาลัย M Sport นะคะ พร้อม Cruise Control มาให้แล้ว กล้องรอบคัน 360 องศานะคะ แล้วก็จะมี หลังคาแก้ว Panoramic Sunroof มาแล้ว ในส่วนด้านหลังนะคะ กว้างขวางตามสไตล์ Series 5 เลยนะคะ
คันนี้นะครับของผมมีนี่เลยครับ ฟังก์ชันหลักพื้นฐานนะครับ Gesture Control สามารถ control เสียงด้วยนิ้วเพียงนิ้วเดียวเลยนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันช่วยจอดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะทั้ง 2 คันมีความแตกต่างยังไงเลือกหรือว่าสนใจคันไหนทักเข้ามาหาเราที่ Car Butler ได้นะครับ พร้อมให้คำปรึกษาเสมอครับ